ยินดีต้อนรับสู่ Saim Force ช่องที่ประวัติศาสตร์การบินและพลังทางอากาศสมัยใหม่มาบรรจบกัน และวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปในเรื่องราวของหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นคือ Supermarine Spitfire Mark วี ไอ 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 เครื่องจักรในตำนานที่มักจะถูกบดบังด้วยรุ่นก่อนก่อนที่เข้าร่วมในยุทธการอังกฤษแต่แท้จริงแล้ว Mark วี ไอ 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 คือการพัฒนาที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของตระกูล Spitfire มันสะท้อนถึงจุดสูงสุดของงานวิศวกรรมในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การทำความเข้าใจ Spitfire วี ไอ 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 จึงเปรียบเหมือนการก้าวเข้าสู่โลกแห่งแอโรไดนามิกขั้นสูง การวิวัฒนาการของเทคโนโลยีท่ามกลางสงคราม และความกล้าหาญของนักบินที่เคยขับมันในน่านฟ้าตั้งแต่ยุโรปไปจนถึงมุมไกลสุดของแปซิฟิก ตระกูล Spitfire เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่กลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ จากการออกแบบของ อาร์ เจ มิเชล และเมื่อถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ที่อังกฤษต้องยืนหยัดเพียงลำพังต่อสู้กับกองทัพอากาศเยอรมัน Spitfire ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าคือหัวใจสำคัญขององค์การป้องกันประเทศ แต่สงครามไม่เคยหยุดนิ่งเมื่อเยอรมนีเปิดตัวเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง Focke-Wulf หนึ่งร้อยเก้าสิบ กองทัพอากาศอังกฤษจึงต้องตอบโต้ด้วยการพัฒนาเครื่องบินใหม่ Spitfire วี ไอ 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 จึงถูกออกแบบมาเพื่อเป็นรุ่นที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่เพียงการแก้ปัญหาชั่วคราว แต่มันคือก้าวกระโดดครั้งสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถ โดยใช้เครื่องยนต์ Rolls-Royce Merlin หกสิบเอ็ด หกสิบสาม หรือ หกสิบหก ที่มีระบบซูเปอร์ชาร์จ สอง ขั้นตอน ทำให้มันมีสมรรถนะสูงในระดับความสูงมากๆ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งในสนามรบ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ Spitfire วี ไอ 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 คือความสามารถในการปรับตัวต่างจากรุ่นก่อนที่มักถูกจำกัดการใช้งานในยุโรป Spitfire วี ไอ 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 ถูกออกแบบมาเพื่อต่างแดนโดยเฉพาะ วิศวกรได้ใส่รายละเอียดเช่นตัวกรองอากาศสำหรับเขตร้อนโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นและระยะทางบินที่เพิ่มขึ้นมันยังมีล้อหางแบบพับได้ และหม้อน้ำที่ออกแบบใหม่ลำตัวยาวขึ้นเล็กน้อยเพื่อรองรับพลังของเครื่องยนต์เมอร์ลินการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้รวมกันทำให้มันเร็วขึ้น คงที่มากขึ้นและเชื่อถือได้ในทุกสมรภูมิ สมรรถนะของมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ทุกอย่าง Spitfire วี ไอ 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 สามารถทำความเร็วได้ประมาณ สี่ร้อยแปด ไมล์ต่อชั่วโมงที่ความสูง สองหมื่นห้าพัน ฟุตไต่เพดานได้กว่า สี่พัน ฟุตต่อนาทีและบินได้สูงกว่า สี่หมื่น ฟุตระยะทางบินราว หกร้อยหกสิบ ไมล์และสามารถเพิ่มได้ด้วยถังเชื้อเพลิงเสริม คุณสมบัตินี้สำคัญมากในพื้นที่กว้างใหญ่อย่างเมดิเตอร์เรเนียนและแปซิฟิก นักบินต่างยืนยันว่ามันควบคุมได้ดีเยี่ยม แม้ในระดับความสูงที่เครื่องบินอื่นเริ่มช้าลงแต่ Spitfire วี ไอ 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 ก็ยังคล่องแคล่ว ด้านอาวุธ Spitfire วี ไอ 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 ใช้การผสมผสานที่ผ่านการพิสูจน์แล้วคือ ปืนใหญ่ฮิสปาโน ยี่สิบ มิลลิเมตร จำนวน สอง กระบอกและปืนกลโบรนิง ศูนย์จุดสามศูนย์สามสี่ กระบอก หรือบางรุ่นจะติดตั้งปืนใหญ่ สี่ กระบอกเต็ม ความสมดุลนี้ทำให้มันสามารถทำลายเครื่องบินข้าศึกได้อย่างรุนแรง พร้อมมีลูกกระสุนเพียงพอสำหรับภารกิจที่ยาวนานขึ้นบางรุ่นยังบรรทุกระเบิดใต้ปีกทำให้ Spitfire วี ไอ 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 รับหน้าที่โจมตีภาคพื้นได้ด้วย สิ่งที่ทำให้ Spitfire วี ไอ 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 พิเศษยิ่งขึ้นคือการรับใช้ในหลายสมรภูมิไม่เพียงแต่ในยุโรปแต่มันยังโด่งดังในกองทัพอากาศทะเลทรายในแอฟริกาเหนือ อิตาลีและในเอเชียกับแปซิฟิกกองทัพอากาศออสเตรเลียใช้ Spitfire วี ไอ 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 ในการป้องกันเมืองดาร์วินจากการโจมตีของญี่ปุ่น ในการรบนิวกินีและในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สำหรับนักบินออสเตรเลีย Spitfire วี ไอ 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 คือทั้งเส้นชีวิตและความก้าวกระโดด เมื่อเผชิญหน้ากับซีโร่ของญี่ปุ่น Spitfire ที่มีความเร็วและพลังการปีนไต่ทำให้พวกเขามีความได้เปรียบชัดเจน ในเชิงสัญลักษณ์ Spitfire วี ไอ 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 คือภาพแทนของพลังฝ่ายสัมพันธมิตร ปีกกวงรีที่โดดเด่นทำให้มันเป็นเครื่องบินที่สร้างความมั่นใจให้แก่นักบินและสร้างความหวั่นใจแก่ศัตรู ความสามารถในการรบรับใช้ในสมรภูมิที่แตกต่างกันตั้งแต่ทะเลทราย ป่าพม่าไปจนถึงเกาะในมหาสมุทรทำให้มันเป็นเครื่องบินรบที่มีบทบาททั่วโลกจริงๆ ในด้านเทคนิค Spitfire วี ไอ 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 ยังมาพร้อมล้อหางแบบพับได้ที่ช่วยทั้งเรื่องอากาศพลศาสตร์และความมั่นคงในการขึ้นลง มันยังมีทางเลือกสำหรับปีกยาวเพื่อการบินสูง หรือปีกสั้นเพื่อความคล่องตัวในระดับต่ำ โดยเฉพาะการรบในแปซิฟิกที่มักเกิดขึ้นในระดับต่ำ นี่จึงไม่ใช่เครื่องบินรุ่นเดียวตายตัว แต่เป็นแพลตฟอร์มที่ปรับแต่งได้ตามภารกิจ นักบินที่เคยขับ Spitfire วี ไอ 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 ต่างชื่นชมว่ามันสมดุลที่สุดทั้งเร็วรุนแรงและควบคุมง่าย ต่างจากบางรุ่นที่ต้องใช้แรงมากในการบังคับ ข้อมูลบันทึกเล่าถึงการดวลที่ เอ็ม เค วี ไอ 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 สามารถปีนและหมุนได้เหนือกว่าคู่ต่อสู้ แม้จะเผชิญเครื่องบินที่น่าเกรงขาม แต่ข้อเสียคือการผลิตค่อนข้างจำกัด มีเพียงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ลำเมื่อเทียบกับ Spitfire รุ่นอื่นที่ผลิตเป็นหมื่นๆลำทำให้มันไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างเท่ารุ่น เอ็ม เค ไอ วี หรือ ไอ เอ็กซ์ แต่ในหมู่นักประวัติศาสตร์การบิน มันถูกยกย่องว่าเป็น Spitfire ที่ยอดเยี่ยมที่สุด Spitfire วี ไอ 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 ยังมีบทบาทสำคัญในสงครามอิตาลีโดยให้การคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดและทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรมีความได้เปรียบในภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยภูเขาและสภาพอากาศแปรปรวน ในพม่า Spitfire วี ไอ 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 เผชิญหน้ากับเครื่องบินญี่ปุ่นในสภาพที่โหดร้าย แต่ความทนทานและความหลากหลายทำให้มันยังคงสร้างความได้เปรียบในการรบ อีกหนึ่งบทบาทที่ถูกมองข้ามคือ Spitfire วี ไอ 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 ช่วยเตรียมนักบินเข้าสู่ยุคใหม่ของการบิน การจัดการเครื่องยนต์ขั้นสูงระบบควบคุมที่ซับซ้อนและภารกิจที่หลากหลายทำให้นักบินพร้อมสำหรับยุคหลังสงครามและการเข้าสู่เครื่องบินไอพ่น เมื่อการผลิตหยุดลง Spitfire วี ไอ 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 ได้รับการยอมรับว่าเป็นเครื่องบินที่สมดุลที่สุดในรุ่น มันอาจไม่ถูกสร้างมากเหมือน พี ห้าสิบเอ็ด Mustang ของอเมริกาหรือไม่หลากหลายเท่า บี เอฟ หนึ่งร้อยเก้า ของเยอรมันแต่ด้วยความสง่างามสมรรถนะและความสามารถมันได้จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์เรียกมันว่า Spitfire สำหรับผู้รู้จริง ที่รวมความงามดั้งเดิมเข้ากับประสบการณ์จากสงคราม ทุกวันนี้ Spitfire วี ไอ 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 ที่ยังหลงเหลืออยู่ถือเป็นของล้ำค่า มีการบูรณะและนำออกแสดงในงานการบิน เสียงคำรามของเครื่องยนต์เมอร์ลินที่ยังดังก้องทำให้ผู้ชมทั่วโลกยังคงหลงใหล และทุกครั้งที่มันทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เราจะได้เห็นทั้งประวัติศาสตร์และพลังแห่งนวัตกรรมที่เกิดขึ้นท่ามกลางสงคราม Spitfire วี ไอ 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 คือเครื่องบินที่เตือนใจเราถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในช่วงสงครามโลก เพียงไม่กี่ปีการออกแบบเครื่องบินก็ก้าวไกลมหาศาล และรุ่น เอ็ม เค วี ไอ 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 คือตัวอย่างขององค์การ Harness เทคโนโลยีอย่างรวดเร็วเพื่อตอบโจทย์เร่งด่วน แม้จะผ่านมากว่า แปดสิบ ปีแต่ทุกครั้งที่เห็น Spitfire บินอยู่บนท้องฟ้าผู้ชมก็ยังคงหลงใหล ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับ Saim Force ในเรื่องราวของ Spitfire วี ไอ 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 จากทะเลทรายแอฟริกาไปจนถึงป่าในพม่า มันคือเครื่องบินที่ไม่เพียงแต่มีความเร็วและอาวุธ แต่ยังนำมาซึ่งความหวังแห่งชัยชนะ เรื่องราวของมันสมควรถูกเล่าขาน ไม่ใช่เพียงในฐานะหน้าหนึ่งของสงคราม แต่ในฐานะหลักฐานของนวัตกรรมและจิตวิญญาณที่ไม่เคยยอมแพ้ของมนุษย์